สวัสดีครับพี่น้องที่รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเช่นเคยครับ ก็ทำไงได้นะครับ คนรักคนชอบนะครับ ก็ต้องออกมาต่อนะครับ ถึงฟ้าจะครึ้มนะครับ เมื่อวานฝนก็ตกนะครับ แต่ผมไม่ได้ออกต่อนะครับ เมื่อวานวันนี้ก็อากาศก็เปิดนิดนึงนะครับ ก็เลยออกมานะครับ ก็มาคนเดียวก่อนนะครับ เพราะว่านัดกันอยู่นะครับ กับอาจารย์ตู้นะครับ ว่าจะออกมาเจอกันอยู่ที่บ้านป่าม่วงนะครับ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ผม ก็บอกว่ามีนกเสียงดีอยู่นะครับ ก็เลยออกมานะครับ อย่างไรก็ขออนุญาตไปใส่นกก่อนนะครับ ผม ครับพี่น้องก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ต้นเขียวๆเนี่ยเล็กๆนะครับ ก็อากาศก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ พี่น้องดูเลยครับ ก็คนรักนะครับ พี่น้องคนชอบนะครับ ดูครับ ท้องฟ้าก็ไม่เปิดนะครับ เนี่ยนะครับ ดูเลยครับโหไม่มาก็ไม่ได้นะครับ พี่น้องเหมือนกับอาจารย์กฤษดานะครับ หรือนักล่าริมทางนะครับ ที่ท่านพูดไว้นะครับ คนเรารักชอบก็ต้องออกมานะครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องลงนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้กำลังจะติดตามนะครับ FC นะครับ อาจารย์ทุกคนนะครับ ผม แล้วก็อาจารย์กฤษดานะครับ ที่ให้แนวทางแนะมือใหม่อย่างผมนะครับทำ YouTube นะครับ ก็ถ้าผ่านมาร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะมีของขวัญให้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ แต่จะเป็นนกต่อก็ไม่แน่นะครับ นกต่อนะครับ ผม ก็มีคารมอยู่นะครับ ก็ไม่หนาไม่บางนะครับ กลางๆนะครับ ผมก็เผื่อผ่านมานะครับ อาจารย์ก็แวะมาเล่นนะครับ ผม ก็เบอร์โทรผมก็คงจะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งอยู่คลิปนี้ไว้อีกสักคลิปนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ผม เดี๋ยวรอดูว่าจะหมานไหมนะครับ วันนี้นะครับ ไปจากกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีเถียงนานะครับ มีเถียงเดียวนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ นกป่าก็มาแล้วครับ มาต้นยางต้นนะครับ ต้นนี้นะครับ มาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะคึกไหมนะครับ รอดูครับ ของจานตู้แกก็ใส่ฝั่งนี้นะครับ ใส่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นนกฝึกเหมือนกันนะครับ นกบ้านก็เรียกอยู่นะครับ แต่มันก็ไกลนะครับ อยู่ตรงโน้นนะครับ ไกลนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง มาจับต้นข้างๆนะครับ ต้นแห้งๆนะครับ ก็ใส่ตรงพุ่มเล็กๆนะครับ ปูแล้วครับ เรียกแล้วครับ ยังไม่เต้นนะครับ ลงข้างล่างนะครับ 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 ถ้าบินขึ้นก็โอเคเลยครับ นกบ้านก็เรียกอยู่นะครับ คงยังไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ เรียกอยู่ครับ เผื่อมันนะครับ พี่น้อง ครับ นกบ้านก็เรียกอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นเลยครับพี่น้อง กลัวจะเหนียวนะครับ ถ้ามีคนมาเล่นก็เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> รู้พะเนียดด้วย อะไรอย่างนี้นะครับ เผื่อมันนะครับพี่น้อง เจ้าเสียงใหญ่นะครับ เหล่ากล้วยนะครับ มาวันนี้ เอามาไล่นะครับ ก็เป็นนกฝึกอยู่นะครับ ได้ไม่กี่ตัวนะครับ ทำแต้มยังไม่เยอะนะครับ เอา รอดูกันไปนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ได้ลุ้นแล้วเมื่อกี้เนี่ยครับ ลงมานะครับ จากต้นแห้งๆ นะครับ ต้นแห้งๆ นะครับ ผมนึกว่าจะลงเลยนะครับ ไม่ลงนะครับ ลงดินก่อนนะครับ แล้วก็ยังไม่ขึ้นเลยครับตอนนี้ โอ้ ทุกทีใส่แบบนี้ ถ้ามาจับแบบนี้นะครับพี่น้อง ไม่เหลือครับ ทำแต้มแน่นอนเลยครับ เอา เผื่อหมานนะครับ นกบ้านก็เงียบนะครับพี่น้อง ผมก็เลยจะแอบมาดูนะครับ เงียบอย่างนี้นะครับ ก็เผื่อมีหมานนะครับ มีอะไรพี่น้อง ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เก๋าพอตัวอยู่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เอา รอไปนะครับ เผื่อหมานเราก็จะได้แล้วครับ <laughs> โอ้ย ฝนก็ตกมาอีกครับ สงสัยวันนี้นะครับ โอ้ย โดนฝนอีกแล้วพี่น้อง โอ้ มาตกอีกแล้วยามนี้ สงสัยจะจบแล้วครับวันนี้ ฝนนะครับ มาอีกแล้วครับ
ตกกับเมียตัว
ก็คงจะได้กลับนะครับ
เดี๋ยวมันอีกตกอีก
ครับพี่น้อง วันนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ เพราะว่าฝนตกมานะครับ ก็ฝนตกหยุดก็คงจะไปเก็บนกลงนะครับ ก็คงจะกลับบ้านกันนะครับ แล้วก็วันหน้าก็คงจะมาแก้ใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ ทำคลิปดีๆ มีสาระฝากพี่น้องนะครับ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ เผื่อคนมาทีหลังก็กดติดตามนะครับ โอ้ หนักมากเลยพี่น้อง ก็คงจะขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าตกหนักเหลือเกิน ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามนะครับ แล้วก็อาจารย์ใหญ่ทุกท่านนะครับ FC ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ไม่หมานแล้วครับ หมานแต่ฝนนะครับพี่น้อง โอ้โห อาจารย์ใหญ่อาจารย์ตู้ก็กลับก่อนแล้วครับ เหลือผมนะครับ ติดฝนคนเดียวนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับ โดนฝนแล้วครับวันนี้